สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เสือตกถังพลังเงินดี งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขเด่น เจ็ด เด่นรอง เก้า เลขชุดสามตัว สองห้าเจ็ด สองห้าเก้า สองเก้าเจ็ด สี่เก้าห้า สี่หกสาม สี่หกเจ็ด สี่หกเก้า สี่เก้าหนึ่ง เลขชุดสองตัว ห้าเจ็ด หกสาม หกเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เจ็ดห้า เก้าห้า สี่เก้า เจ็ดเก้า เจ็ดหก หกเก้า ห้าเก้า ระวังเบิ้ลหาม เจ็ดสี่สี่ เก้าหกหก สี่สี่ หกหก เจ็ดเจ็ด เก้าเก้า ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน เลขเด่น เจ็ด เข้าหลักหน่วยล่าง ชุดสองตัว หนึ่งเจ็ด เข้าสองตัวล่าง คู่เด่นบนลุงอีทงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขชุดสองตัวบน สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก สี่เก้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า คู่เด่นล่างลุงอีทงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขชุดสองตัวล่าง สามสอง สามสาม สามเก้า คู่มือเสี่ยงโชคงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขเด่น สอง หก แปด ห้า สาม เก้า นำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคมาจัดเป็นชุดสองตัวได้ สองสาม สองห้า สองหก สองแปด สองเก้า สามห้า สามหก สามแปด สามเก้า ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า หกแปด หกเก้า แปดเก้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ